น้อยน้อยรถมาน้อยรถมา
ลูกละลูกละลูกละ
มันจะมาหา
ลูกละ
โอ้ยน้อยรถมา
ไล่ไปไล่ไป
น้อยรถมาได้น้อยบ่ไป
โอ้ยรถไกลมันชี้เร็วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ติพาท่านผู้ชมมารู้จักกับงัวอีกคอกเด้อครับ เจ้าของเราใช้เวลาเลี้ยงงัวคอกนี้มาแล้ว ยี่สิบ ปีครับผม ได้ในจากการเลี้ยงงัวเดี๋ยวอีได้พาท่านผู้ชมไปพูดไปคุยกับเราครับเอาพ่อเอื้อมสวัสดีครับ
ครับ
อันบ้านท่านนี่บ้านไหนครับพ่อเอื้อม
บ้านโนนแดง
บ้านโนนแดงเนาะโนนแดงตำบลครับ
ตำบลบุงค่า
อำเภอ
อำเภอเมือง
ชัยภูมินะครับเนาะ
ครับ
งัวเฮานี่ตอนนี้จะมีทั้งหมดจักโตครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตัวเลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วครับ
อ๋อมันฮอดยี่สิบปีแล้ว
โอ้เลี้ยงงัวมาได้ครับยี่สิบปีป้าดโถยี่สิบปีที่เลี้ยงงัวนี่ได้ในจากการเลี้ยงงัว
ส่งลูกส่งอย่างเรียนไปซะแล้ว
อ๋อก็ได้ขายส่งลูกส่งเต้าเรียนเนาะครับเนาะ
อ่า
โอ้ป้าดยี่สิบปีเลี้ยงเลี้ยงมาที่เลี้ยงผู้เดียวดีครับ
ก็ผู้เดียวนี่ละ
ยังไหวอยู่
ไหว
ของเขานี่เป็นงัวไล่ทุ่งนะครับเนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆงัวของเจ้านี่เอิ้นพันธุ์หยังครับนะ
อ่า เลี้ยงไปเรื่อยๆ สิบ่ไปไทยไงบ่
โอ้ที่นี่ย้ำทับได้ครับได้ไปพ่อทั้งไหนมาทับอ่ะ
นี่เด้พอก็ซื้อมาไว้
อ๋อเจ้าซื้อพ่อคุ้มฝูงไว้อยู่บักเถิกตัวนี้เจ้าไปเอามาได้ทั้งไหนครับนะไปซื้อมาทั้งไหน
อำเภอเนินสง่า
โอ้ซื้อมาจากเมืองครับ
สี่หมื่น
ซื้อมาได้ปีแล้วครับ
สองปีนี้
โอ้เอามาเอามาไว้ทับอ่ะเนาะประจำคอกเขาอ่ะเนาะปีนี้ได้จากโตครับลูกเกิดใหม่อ่ะ
ปีนี้ครับก็ได้สองตัวนี่
เนี่ยสิครับยังพันออกยังท้องอยากโตครับท้องอยู่อ่ะ
มันเดี๋ยวเบิ่งนี่มันที่สามสี่ตัว
โอ้ยังบ่ทันได้ออกเนาะได้ลูกสาวลูกชายครับออกใหม่นะ
สาม
ได้ลูกสาวทั้งสองตัวเลย
ทั้งสอง
ได้ได้ขายเลยบอกคุณพ่อแต่ละปีงัว
เอาขายขายขายทุกปีละ
ขายทุกปีปีนี้ท่านได้ขายไปจากตัวแล้วครับ
ยังยัง
อืมแล้วปีนี้วางแผนไว้ว่าที่ขายจากตัวครับ
บ่ทันขายปีนี้ว่าที่ทุนมูนี้ไว้
ปีนี้ยังบ่ขายเถอะ
บ่
รอให้ใหญ่กว่านี้ก่อน
ให้มันหมูนี่ที่จงว่าจะแทนหมูนั้น
ผมหมายความว่าที่ไปเป็นแม่พันธุ์
เป็นพันธุ์ใหม่เปลี่ยน
อ๋อคันคันปล่อยก็ที่ปล่อยหมูแม่ใหญ่เลยครับหมูเฒ่าแต่
เปลี่ยนหมูเฒ่า
อ๋อหมูเฒ่าออกเนาะ
คันหมูนี่ใหญ่พุ่นจังสิขาย
อืมเอาคุณพ่อแบ่งปันให้ฟังนะก่อนที่จากกันแล้วครับเลี้ยงงัวนี่พ่อว่าดียังไงลูกละลูกละลูกละ
น้อยน้อยรถมาน้อยรถมา มันจะมาหา
ลูกละ
โอ้ยน้อยรถมา
ไล่ไปไล่ไป
น้อยรถมาได้น้อยบ่ไป
โอ้ยรถไกลมันชี้เร็วครับ
โอ้ยนี่ละบ่อยากเถียงกับบ่แม่นลังคนโอ้ไว้อยู่ดิเฮาไล่มานำทางจะกินน้ำก้นเฮานี่แฮงเห็นงัวแฮงแล่นใส่
รถอ่ะ
มันรถโอ
หัว้มันก็ตื่น
จะว่าสิฟ้าวไปไสว่าซั่นน่ะ
เออเอาอีกสองสามขวบเอาพ่อตาว่าเลี้ยงงัวดียังไงครับ
เอ้าก็
จับใส่ปากเลย
ก็ดีว่าเป็นพืชหมุนเวียนเนาะเศรษฐกิจ
เอาบอกไปครับ บอก
นาเฮาก็ได้เฮ็ด
ย้อนมันแล้วว่าติ
อ๋อเฮาก็เลี้ยงนี่นาก็ได้ไถได้บ้านขายเขาคือหมู่อยู่เนาะ
อืม งัวนี่ก็เลี้ยงเป็นอาชีพหลักอีกเนาะ
อันอาชีพหลักของเฮาเสริม
ครับ บ่เสริมหรอกผมว่าเลี้ยงหลายปานนี้ เนาะ
<laughs> เอาขายกับพุ่นละปีละแสนพุ่นแล้ว
อันได้ขายว่าติครับ
อ้าวกันขายมันนะ
เดี๋ยวนี้ราคางัวเป็นไดครับ
อย่าลืม นี่ตัวนี้บ่ฮู้
ราคาบ่ปานใด
บ่ปานใดดอก
แม่นบ่ครับ อืม
บ่คือปีกายนี้
ครับปีนี้งัวว่าติ
บ่ทันเห็นพ่อค้าแล่นปานใด
ครับตลาดบ่ทันเปิดหรอกเนาะคุณพ่อเนาะ
สงสัย
ครับเพราะว่ามันติดโควิดอยู่
มันติด โรค
ครับอ่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
อือฮึ
เดี๋ยวผ่านมาสิแวะมาเล่นนำใหม่
ครับ
อ่ะครับๆเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ